ด้านล่างคือบทพูดแบบฉบับสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำพูดถึง Audi คิว เจ็ด เข้าใจว่า Audi คิว เจ็ด หมายถึง Audi คิว เจ็ด รวมทั้งราคาจำหน่ายในประเทศไทย มี Channel Intro โดยชื่อช่องคือ Auto Update ไม่มีหัวข้อตัวหนาและเว้นวรรคให้เหมาะสำหรับการอ่านและพูดแบบภาษาไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องของคนรักรถที่นำเสนอข้อมูลครบถ้วนล่าสุดเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจรถยนต์รุ่นต่างๆได้ชัดเจนและมั่นใจก่อนตัดสินใจ วันนี้เราจะพูดถึง Audi คิว เจ็ด เอส ยู วี ระดับพรีเมียมจากแบรนด์สี่ห่วง ซึ่งมีจำหน่ายในประเทศไทยพร้อมราคาสเปครายละเอียดและสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่คุณจะกดดูคลิปนี้ต่อผมบอกเลยว่า คิว เจ็ด ไม่ใช่รถธรรมดาเพราะมันคือยนตรกรรมที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะ ความหรูความสะดวกและความทันสมัยไว้ครบเครื่อง เริ่มด้วยภาพรวมครับ Audi คิว เจ็ด ถือเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางใหญ่ Mid-Size Luxury Crossover เอส ยู วี ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้า และผลิตมาอย่างต่อเนื่องถึงปัจจุบัน ทุกเจเนอเรชันออกแบบอย่างพิถีพิถัน ผลิตบนแพลตฟอร์ม เอ็ม แอล บี ของ Volkswagen Group ที่ใช้ร่วมกับ Porsche Cayenne และ วี ดับเบิลยู Touareg ในประเทศไทยรุ่นล่าสุดที่มีจำหน่ายคือรุ่น Plug-in Hybrid และเครื่องยนต์เบนซินดีเซลมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยแต่ที่น่าสนใจมากคือรุ่น คิว เจ็ด หกศูนย์ ที เอฟ เอส ซี E Quattro S Line Black Edition ซึ่งเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ราคาเริ่มต้น สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และบางช่วงมีโปรโมชั่นลดราคาเหลือประมาณ สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จำนวนจำกัด พร้อมแถมเครื่องชาร์จ wallbox และเงื่อนไขการรับประกันพิเศษ สรุปรุ่นราคาในไทย Audi คิว เจ็ด หกศูนย์ ที เอฟ เอส ซี E Quattro S Line Black Edition แอล อี ดี Headlight ราคา สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Audi คิว เจ็ด Same รุ่นแต่ไฟ Matrix แอล อี ดี ราคา สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จำนวนจำกัด ชุดราคาเหล่านี้ถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับมาตรการสนับสนุนรถยนต์ Plug-in Hybrid ของรัฐบาลไทยซึ่งช่วยลดภาษีทำให้ราคาถูกกว่ารุ่นเครื่องยนต์ปกติหลายแสนถึงล้านบาท ขีดขีดขีด มาดูสเปคและเทคโนโลยีของ คิว เจ็ด รุ่น Plug-in Hybrid นี้กันครับ ขุมพลังคือเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรวมกำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าและแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควาโทรพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทิปโทรนิกส่งกำลังได้อย่างลื่นไหล ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ถึงราว เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร และมีอัตราประหยัดเฉลี่ยสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตร ลิตร ซี โอ สอง เฉลี่ยต่ำมากประมาณ ห้าสิบสอง กรัมต่อกิโลเมตร ตัวรถใช้ช่วงล่าง Adaptive Air Suspension ในรุ่น S-Line ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลทั้งในเมืองและบนทางไกล พ่วงกับระบบ Audi Drive Select ที่ปรับโหมดขับได้ทั้ง Comfort Dynamic Efficiency เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับแต่ละช่วงเวลา มิติภายนอก คิว เจ็ด มีความยาวกว่า ห้า เมตร ประมาณ ห้าพันห้าสิบสอง มิลลิเมตร กว้างประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร สูงราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ฐานล้อยาวถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ทำให้ภายในกว้างขวางมากรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด ที่นั่ง แต่ในรุ่น Plug-in Hybrid เน้น ห้า ที่นั่งเพื่อใส่แบตเตอรี่ และมีพื้นที่เก็บสัมภาระหลังใหญ่ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ลิตรเมื่อพับเบาะหลัง หรือประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย ลิตรตามโครงสร้างเบาะ ภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียมแผงหน้าปัดดิจิทัล Audi Virtual Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมหน้าจอ Touch เอ็ม เอ็ม ไอ ขนาดใหญ่ระบบเสียง Bose สามมิติเบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อมบันทึกตำแหน่งประตูท้ายเปิดอัตโนมัติและระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซนทั้งด้านหน้าและหลัง ด้านความปลอดภัยมีระบบมาตรฐานครบ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Lane Change Exit Warning Rear Cross Traffic Assist Audi Presence Front Rear ระบบเซ็นเซอร์และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบเบรกเสริมแรงและรักษาเสถียรภาพ เช่น อี เอส ซี เอ เอส อาร์ รวมถึงถุงลมนิรภัยครอบคลุมทั่วห้องโดยสาร ขีดขีดขีด ต่อไปเป็นประสบการณ์จากผู้ใช้อย่างไม่เป็นทางการ เช่นใน Reddit ผู้ใช้ Audi คิว เจ็ด Generation ก่อนกล่าวว่ารถนั่งสบายเงียบมีช่วงล่าง Air Suspension ที่นุ่มแม้ขับไกลและภายในห้องโดยสารดีงามมากจนอารมณ์เหมือนนั่งเรือสำราญบนถนน มีข้อสังเกตเรื่องระบบ Air Suspension ว่าเมื่อใช้ไปนานอาจมีการรั่วซึมทำให้ช่วงล่างต่ำลงเมื่อจอดและต้องเสียค่าเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ถ้าไม่ดูแลดี แต่โดยรวมคนใช้ชื่นชมว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่มีความสะดวกสบายสูงมาก เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ขีดขีดขีด มาถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของ คิว เจ็ด ในไทยกันบ้างครับ ราคา โอ ที อาร์ สำหรับรุ่น Plug-in Hybrid อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้าเก้า ถึง สี่จุดแปดเก้าเก้า ล้านบาท โดยแหล่งบางรายระบุราคาโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ สี่จุดสี่สี่เก้า ล้านบาท สมมุติผ่อนดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท และผ่อน หกสิบ งวดดอกเบี้ยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อาจต้องผ่อนเดือนละประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท แต่ถ้าใช้โปรโมชั่นดาวสูงดอกเบี้ยต่ำและผ่อนยาวก็จะลดค่างวดลงได้อีก โปรโมชั่นจาก Audi Thailand เช่นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุ ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนแถมเครื่องชาร์จ Wallbox เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์พร้อมบริการหลังการขายระดับพรีเมียม รวมทั้งรับประกันรถใหม่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนและรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ปี สรุปข้อดีและจุดที่ควรพิจารณาของ Audi Q เจ็ด รุ่น พี เอช อี วี ข้อดี สมรรถนะรวมสูงถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าทำให้แรงเฉียบทั้งบนทางตรงและขึ้นเขา วิ่งไฟฟ้าเพียวๆได้ราว เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร และประหยัดสูงอัตราสิ้นเปลืองรวมเฉลี่ยเกือบ ห้าสิบหก กิโลเมตร ลิตร ภายในกว้างขวางหรูหรารองรับครอบครัวใหญ่สัมภาระเยอะ เทคโนโลยีครบ จอ Virtual Cockpit เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Bose Air Suspension ระบบช่วยขับระดับสูง บริการหลังการขายครบวงจรมีแจ้งดอกเบี้ยต่ำและรับประกันนาน ราคาดูน่าคบในบริบทของรถนำเข้าเต็มรูปแบบและมาตรการภาษี พี เอช อี วี ข้อคำนึง ราคาเริ่มต้นสูงราว สี่จุดแปด ถึง สี่จุดเก้า ล้านบาท หรืออาจเพิ่มถึง ห้า ล้านถ้าเรือกรุ่นแมทริกเล็ต ค่าบำรุงรักษาอะไหล่สูงตามแบรนด์หรู ระบบ Air Suspension แม้ดีมากแต่ต้องดูแลให้ดีเพื่อหลีกเลี่ยงการรั่ว รุ่นที่จำหน่ายไทยรองรับ ห้า ที่นั่งไม่ได้ เจ็ด ที่นั่งเหมือนบางตลาด นี่คือแนวทางสคริปต์พูดแบบละเอียด เริ่มต้นด้วยการแนะนำภาพรวมรุ่นในไทยราคาจำหน่ายสเปค เทคโนโลยี ประสบการณ์ผู้ใช้จริงจนถึงข้อดีข้อด้อยและการสรุปให้น่าสนใจโดยใช้ความยาวราว สองพัน คำซึ่งเหมาะสำหรับคลิปความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หากคุณต้องการให้ผมแยกเป็นช่วงบทพูดให้ เอ ไอ บรรยายหรือเพิ่มคำพูดคั่นช่วงเสียงประกอบ ก็แจ้งมาได้ครับผมจัดให้ตามสไตล์ที่คุณต้องการ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันในคลิปถัดไป